วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม มหาวิทยาลัยกีฬานะคะ หรือก่อนหน้านี้นะคะ เรียกว่าวิทยาลัยพละค่ะ วิทยาลัยพละมหาสารคามนะคะ ก็เป็นที่ที่จาพนมต้มยำกุ้ง หรือพระเอกเรื่ององค์บากนะคะ ตอนนี้เขาก็โกอินเตอร์ไปที่ฮอลลีวูดแล้วนะ นี่คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคามนะคะ ที่คุณจาพนมมาเรียนตอนเรียนปริญญาตรีค่ะ อยู่หน้าบ้านเราเองค่ะทุกคน <laughs> เดินมาหน้าบ้าน มาออกกำลังกาย ที่สนามกีฬาแห่งนี้นะคะ